สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า TwelveSkyM Mobile นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Open World MMO ที่มีภาษาไทยกันอีกแล้วนะครับมาภาคใหม่กันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมตัวนี้เปิดกันหลายภาคเหลือเกินนะผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับที่มาแล้วกันนะครับ ตรงเนี้ย มัน มีอาชีพที่แยกกันใช่ไหม โอเค อ๋อมันก็แบ่งเป็น3ตัวอยู่แล้วนะครับถ้าเราเลือกอันแรกมันก็ขึ้นอันแรกเนาะคือแล้วแต่เลยนะครับมันเป็นเหมือนอาชีพแล้วนะแล้วก็มันจะเป็นเหมือนอยู่ในลัทธิหรือพรรคอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเราก็เอาวันนี้เลยนะครับตามที่เราเลือกเนาะลองเข้าไปเล่นกันดูนะไอเกมเนี้ย มันเปิดหลายเขาเรียกอะไรหลายภาคมากนะครับแล้วก็มีคนเล่นเรื่อยๆเลยนะครับเวลาที่เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดภาคใหม่ที่สำคัญคือเกมมันมีภาษาไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเวอร์ชันนี้ มันจะเล่นง่ายหรือเปล่านะครับเดี๋ยว skip เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำการตั้งค่านิดหน่อยทีนี้นะครับเดี๋ยวลองมาเล่นกันเนาะก็จะมีตัว quest อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับให้กดตัวนี้เนาะแล้วก็กด confirm นะครับมันจะทำการ teleport ให้เลย อันเนี้ยมี auto มาช่วยเล่นง่ายอยู่นะครับ เนี่ย confirm นี่ก็คือภาคนี้เล่นง่ายนะ คือบางภาคนี้แบบเราต้องแบบทำการเดิน quest นู่นนี่นั่นเองอะไรแบบนี้นะครับนะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปทำการไปส่ง quest นี่ครับส่ง quest ก็คือระบบแบบนี้ดีนะครับ ถึงจะเป็นเกมเก่านะครับแต่ว่าถ้าทำระบบดีๆนะครับให้มันทำการ teleport ฟรีๆแบบนี้นะครับฟาร์มเวลง่ายๆนะผมว่ามันก็น่าเล่นอยู่นะใครที่เป็นแฟนเกมในส่วนของตัวเกมนี้นะครับผม นี่ชิวๆไป
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ไม่อยากจะแบบใช้เวลาในการเดินอะไรขนาดนั้นนะครับเราเล่นแบบชิลๆดีกว่า โห10ตัวเลยตรงนี้ปล่อยชิลเลย skill มันกดได้ไหมเนี่ย อันนี้เข้ามาวันแรก กิจกรรม25กิจกรรมพิเศษอ๋อ กดรับไปเลยนะครับกดตัวนี้เนาะ คุณได้รับรางวัลแล้วนะครับตัวนี้มันก็จะอยู่ในที่จดหมายนะครับเราก็จะได้ตัว item มา กดใช้ดิไม่สามารถใช้ได้เพราะเลเวลไม่ถึงนะครับ มา ครบแล้วนะครับ มาทำการ รับ quest นะครับ นี่ครับ นี่ครับปตีคือตอนนี้มันก็มีผู้เล่นเข้ามาเล่นแบบเรื่อยๆนะครับนะคือเกมมันเปิดแบบดึงคนใหม่ๆมาเล่นนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับผม อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรอ cooldown นะ มันไม่ไหวเหรอหรือว่าเรายังไม่ได้อัพ status อะไรวะเดี๋ยวลองดูด้านซ้ายบนไม่ใช่ซ้ายดีด้านขวาบนตรงนี้นะครับ skill ทักษะพวกนี้เดี๋ยวเรากดอัพได้นะ เนี่ยเรากดอัพได้นะครับ พลังโจมตีพวกเนี้ยเราสามารถกดอัพได้กดลงทะเบียนต่างๆนะ มา อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการตีบวกนะครับ ที่จะสามารถทำได้ จากกระนะ เดี๋ยวด้านซ้ายบน status เราก็อัพได้นะ ผมลืมอัพแน่เลย นี่เพิ่ม HP มาหน่อยแล้วก็ลง strength รัวๆเลย โอเค สามารถ restat หรือ restatus ได้ฟรีด้วยนะ เฮ้ยดีอยู่นะ โอเค นี่ครับ โอ้โห โดนหนักเหมือนกันนะเนี่ย เขาเลเวล5เนี่ย ปั๊มยาสู้อย่างเดียวท่านผู้ชมครับ จะได้สักตัวไหมเนี่ย ไปได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งหมด5ตัว โอ้โห ปั๊มยาอย่างเดียวเลยเฮ้ยมีคนมาช่วยว่ะ ก็น่าจะชิลขึ้นนิดนึง มีคนมาพอดีนะครับ อันนี้ชิลน่าจะผ่านแบบสบายๆนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิลูกพี่ ใจเย็น โอเค รีบ รีบ move เลย รีบ move เลย รีบ move เลย โอเค เลเวล5แล้วนะครับ ทำการอัพ status เนาะ จะทำการรีหน่อย ลง strength หมดเลยได้ไหมHP สัก2 โอเค แล้วก็ move เลย ไอตัวเมื่อกี้รู้สึกว่ามันโหดร้ายกับเราเกินไปนะครับ โอเค เลเวล6นะครับ ลง HP กัน โอเค ประมาณนี้นะครับ HP ประมาณ 500 ละ น่าจะเริ่มยืนมอนแบบยากๆแบบสบายๆขึ้น โอเค level up อีกไหม เฮ้ย เลเวล7นะครับ ลง strength รัวๆ เดี๋ยว dex ค่อยลงนะครับ ลง strength ไปก่อน
무엇을 도와드릴까요?
อ่ะ มาครับ นี่ครับ อ่ะ ยืนสบายขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่า <laughs> ตัว HP ก็แบบไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ โดนตีแรงเหมือนกันนะครับ ทีละแบบเกือบ100นะ บางทีก็หลุด100ไปเหมือนกันนะครับ แต่ก็ดีกว่าเมื่อกี้นะ ที่แบบโดนแบบเยอะนะ ที่เราอัพ HP ขึ้นมานะครับ มันก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเราอัพ HP ขึ้นไปประมาณสัก 600-700 อะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คิดว่าน่าจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะ นี่เหลืออีก3ตัวนะครับ ตัว quest เนาะ คือเกมมาเล่นชิลกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นะ ตัว map มันดู เป็น map ย่อยๆเนาะ ข้อดีคือมันสามารถเขาเรียกอะไรนะ มันมี auto ช่วยอะ ครบแล้วท่านผู้ชมครับ ทำการ teleport เลย แล้วทำการพูดคุย โอเค
무엇을 도와드릴까요?
อ่ะ next อ่ะ confirm ครับ เดี๋ยว complete แล้ว เลเวล9นะครับ อ่ะ ลง HP ได้600นะครับ ลงเด็กไปบ้างเผื่อมันหลบได้เผื่อนะ จะหลบหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เอา HP ไป ให้มันยืนได้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวอัพสเต็งรัวๆเลย โอเค มาดูครับ โอ้โห ไอ้นี่เหมือนกันนะ โดนที170เลย200โอ้โห เราตีเข้าทีละ50เอง คือ quest แม่งมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรายังไม่ได้แบบไปหาพวกของหรืออะไรแบบนี้หรือว่าอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าทำการ อัปเกรดเลเวลเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะหลายๆอย่างนะครับมันก็ต้องค่อยๆเล่นไปนะแต่ถามว่า เลเวลมันต่างกันนะครับเลเวลเดียวกันนะแต่ว่า stat มันต่างกันเล่นไหวไหมก็เรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับแต่เกมนี้นะเกมเปิดใหม่ก็รีบเล่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ไม่มีคนเล่น <laughs> จริงๆนะไอเกมที่เป็นOpen World MMO แบบเนี้ยแล้วเป็นเกมแบบที่เป็นเกมยุคเก่าแล้วเปิดภาคใหม่ภาคใหม่ภาคใหม่เรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ล้างอะไรประมาณนี้คือจริงๆหลายๆเกมอะถ้าเป็น Open World MMO นะครับถ้ามันเปิดใหม่แล้วอยากจะเล่นจริงๆนะให้เล่นช่วงอาทิตย์แรก หรือว่าสักเดือนแรกหรืออะไรแบบนี้ยังเล่นได้นะครับบางเกมมันอยู่ไม่นานจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นเกมค่ายใหญ่พวก Netmarble ค่าย NetEase หรืออะไรแบบนี้เกมมันค่อนข้างอยู่นานนะครับปี2ปีได้อยู่นะ ถ้าจะเล่นแบบชิลๆก็ไม่ต้องเติมนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า เกมมันก็มาไวไปไวแล้วก็เกมมือถือมันก็เปิดทุกวันนะนี่เตือนกันเฉยๆนะครับนะหรือก็ถ้าชอบเกมไหนอยากจะเติมก็เติมเพื่อความสุขนะครับไม่ต้องเติมโหดร้ายเกินไปแต่ถ้าเกมปิดนี้อาจจะเสียดายนะครับแต่ถ้าเติมไปแล้วมีความสนุกสนุกกับการเล่นเกมนะครับก็เติมมันไปนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะอยู่ที่เงินในกระเป๋าของท่านเลยนะครับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ